สวัสดีครับที่นี่ 108thailand.com ครับสำหรับวันนี้ผมจะพามาดูมาชิมมาชมนะครับเป็นสุกี้สายพานหม่าล่านะครับ ซึ่งอยู่ ไม่ไกลนะครับอยู่ลำลูกกาของ5ของ6นี่เอง ขับรถผ่านไปหลายรอบก็เพิ่งมาสังเกตเห็นเนี่ยแหละก็เลยลองเข้ามาดูซิว่าจะเหมือนเจ้าอื่นๆไหม นี่ให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปเลยน้ำจิ้มก็ ตักได้ไม่อั้นนะครับ30 บาทเราก็ผสมกันเองแบบนี้เลยนะครับตามใจชอบมี option ให้เลือกเยอะแยะเลยแล้วแต่เราจะปรุงอันนี้ก็ นี่ครับตามเนี้ยแหละ เดี๋ยวเราจะมาดูเมนูที่อยู่บนสายพานกันส่วนตัวผมแล้วผมชอบนะมันมีหลายอย่างให้เลือกน้ำซุปผมเลือกเป็นน้ำซุปกระดูกหมู นะครับ ถ้าเป็นน้ำซุป2อย่าง59นะครับถ้าอย่างเดียวก็49 บาทเนี่ยแหละน่าจะไม่ผิดหลักราคาแล้วก็เป็นไม้แบบนี้ก็ตามสีเลยครับ ก็จะมีราคาแปะอยู่ตรงหน้าเตานะครับว่าไม้สีไหนถาดสีไหนราคาเท่าไหร่ ที่ชอบที่สุดก็คือมีน้ำอ้อยครับ น้ำอ้อยขวดละ100ผมก็แวะเข้ามา2 ขวดกำลังดีแล้วก็ มานั่ง กินไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ บรรยากาศในร้านก็ดีเลยนะครับแอร์เย็น โต๊ะที่ผมนั่งนี่ติดกับตรงช่องที่เขาปล่อยอาหารออกมาพอดีก็เลยได้ข้อมูลมาจากน้องที่ปล่อยอาหารมาด้วยถาม วัตถุดิบเขานะครับว่าอันไหนเป็นอะไรอันนี้ที่ผมกินนี่เป็นกระเจี๊ยบครับอันนี้ผมชอบอยู่แล้ว กระเจี๊ยบนี่เป็นสมุนไพรชั้นดีเลย ในช่วงที่ผมมานี่เป็นมื้อกลางวันนะครับก็เลยไม่ต้องต่อคิวฮะร้านยังคนไม่เยอะก็เข้ามานั่งได้เลย ช่วงเย็นๆคนก็จะเยอะหน่อยแต่ไม่นานเนี่ยเดี๋ยวคนก็คงจะเยอะละ เพราะว่าเพิ่งเปิดนะครับเพิ่งเปิดฮองเฮาสุกี้หม่าล่า นะฮะ ก็เขาบอกก็มีสาขาเดียวด้วยนะที่นี่ โดยรวมๆแล้วผมชอบกินผักกับ กินเนื้อนะครับสลับกันไปเรื่อยๆนี่น้ำอ้อย อันนี้เป็นของสำคัญที่ผมมองหาครับแล้วที่ร้านนี้ก็เป็นขวดใหญ่ฮะไม่ได้เป็นขวดเล็กแบบเหมือนบางที่จะเป็นกระป๋องกับขวดเล็กนะครับ ส่วนน้ำแข็ง เราก็ไปตักเองให้มีกระติกน้ำแข็งอยู่ตรงนั้นมีแก้ววางอยู่ตรงหัวมุมของร้านนะครับ น้ำก็ตามราคาที่แปะไว้ที่ตู้เลยเราก็ไปเลือกเอาว่าเราจะเอาน้ำอะไร ก็สรุปเป็นง่ายๆอย่างนี้นะครับน้ำซุป1อย่าง49 บาท2อย่างก็59 บาทน้ำจิ้ม30 บาท30 บาทนี่ตักเท่าไหร่ก็ได้ นะฮะน้ำซุปก็เหมือนกัน น้ำแข็งด้วยส่วนเครื่องดื่มก็จะมีราคาแปะอยู่ที่ตู้ที่ก็ตั้งโชว์อยู่ ที่สายพานก็มีครับ หรือจะไปหยิบในตู้เย็นเย็นๆเขาก็มีให้นะฮะแล้วก็ไปเลือกหยิบในตู้เย็นมา กินกันมีนมแดงด้วยนะมีพวกชาจีนอะไรพวกนี้แล้วก็น้ำอัดลมน้ำอ้อยอะไรของผมเนี่ยแหละ มีครบเลยน้ำเปล่าอะไรประมาณนี้ แอร์เย็นสบายเลยครับ ตัวร้านฮองเฮาสุกี้หม่าล่านะครับอย่าจำผิดกับฮ่องเต้นะครับอันนี้ฮองเฮานะครับ เท่าที่เห็นจากเพจก็ยังมีอยู่ร้านเดียวนะในย่านลำลูกกานะครับอยู่ในตลาด Kspace ลำลูกกาวิ่งมาที่จอดรถเยอะแยะเลยก็มา จอดรถแล้วก็แวะกินได้เลย ลักษณะการนั่งก็จะเป็นแบบเนี้ยเป็นนั่งหันหน้าเข้าหาเตาแล้วก็เป็นสายพานอย่างที่เห็นนี่เลยแล้วก็ถ้าใครมาเป็นครอบครัวเขาจะมีอยู่2โต๊ะนะครับในที่นี่ ก็สามารถไปนั่งโต๊ะ รวมเป็นกลุ่มได้เช่นเดียวกันครับ นี่ผมก็กำลังนั่งวิเคราะห์อาหารที่หมุนมานี่ครับนมแดงนมแดงที่บอก เด็กๆมาเด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็ชอบครับ อร่อยดีนมแดงยี่ห้อนี้ถ้าใครเป็น สาวกนมแดงจะรู้ครับ นี่ระหว่างนั่งกินก็ บรรยากาศดีครับแอร์เย็นสบาย ก็นั่งวิเคราะห์ไปเรื่อยๆว่าจะกินอันไหน โดยรวมๆแล้วถึงไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะครับแต่ผมกินแล้วก็ โอเคนะมันพออิ่มเราอะจุกนะกินกินไปเยอะๆยังกินไปตามเป้าที่ตัวเองอยากกินไม่ครบเลยก็อิ่มแล้วครับ มีทั้งผักทั้งเนื้อทั้งอะไรต่างๆก็มีกุ้งมีหมึกมีอะไรพวกนี้ด้วย อันนี้ส่วนอันนี้เนี่ยวัตถุดิบหลักของผมซึ่ง เหลือบไปเห็นเขาโอ้ดีใจดีใจ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆก่อนครับเดี๋ยวถึงตรงช่วงไหนที่มัน เป็น จุดสนใจแล้วเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเห็ดครับ ก็มาเป็นไม้ๆเหมือนกันผมก็เอามาลวกกินกับน้ำซุปกระดูกหมูของผมน้ำซุปกระดูกหมูนี่ลองชิมแล้วอร่อยเลยแหละครับ ตรงนี้จะเป็นราคาของไม้แต่ละสีแต่ละถาดนะครับแล้วก็แปะไว้ที่หน้าทุกโต๊ะเลยนะครับก็ดูได้ว่าสีไหนราคาเท่าไหร่อะไรแบบนี้ผมจะไม่เจาะรายละเอียดนะลองมาชิมกันดูครับไม่แพงไม่แพงอร่อย นี่เป็นกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบนี่ ของโปรดผมเลย ส่วนน้ำจิ้มจะมีความหลากหลายมากเลยนะครับมีซอสเห็ดมีงามีต้นหอมมีกระเทียม น้ำมะนาวอะไรพวกนี้แหละก็มาตรฐานเลยครับเราก็ไปปรุงเองได้แล้วจะมีน้องพนักงานเขาคอยให้คำแนะนำอยู่ครับว่าอันไหนเป็นอะไร เราก็ถามเขาได้เลยนะครับ ลองไปดูกัน รอบหน้าผมจะลองมา create เมนูเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวดูเพราะมี เส้นให้เลือกหลากหลายด้วยนะครับ แล้วพวกมีทบอลที่เป็นแบบคล้ายๆลูกชิ้นเป็นลูกชิ้นก็มีแบบหลากหลายมากให้เราเลือกก็วนมาในบนสายพานเราเนี่ยแหละ เดี๋ยวคราวหน้าจะลองดูเอามา create ส่วนเจ้านี้เป็นเนื้อแกะนิวซีแลนด์ครับ เนื้อแกะนิวซีแลนด์ เดี๋ยวลองทดสอบดูโดยส่วนตัวแล้วผมชอบนะครับเนื้อแกะ เพราะว่ามันมี กลิ่นเฉพาะตัวของเขาอ่ะเพราะเคยไปกิน มัสมั่นขาแกะมาก็พอจะเข้าใจว่าเนื้อแกะรสชาติเป็นยังไง อร่อยดูครับ ลองดูครับอร่อยดี ใครผ่านมาลอง ไม่เคยกินเนื้อแกะก็ลองเขามีไว้ให้ด้วย นี่ครับ เนื้อแกะนิวซีแลนด์ก็จะมาในถาดสีขาวแบบนี้ครับวัตถุดิบอื่นๆผมก็คงบรรยายไม่หมดละต้องมาดูเองครับไม่แพงไม่แพงส่วนเตาก็จะปรับลักษณะนี้นะครับ อันนี้แรงสุดอันนี้เบาสุดอันนี้ก็เป็นตรงกลางแล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดมีอยู่แค่นี้นะครับถึงจะเป็นภาษาจีนเราก็สามารถคาดเดากันได้ นะครับ แล้วเวลาเช็คบิลเราก็ นับน้องเขาจะมานับไม้เป็นสีสีนับถาดที่เรากินนะครับที่เรากินแล้วก็ใส่ไว้ในกระป๋องนะครับอย่าไปใส่กระป๋องคนอื่นนะครับเดี๋ยวเขาตบ <laughs> ใส่กระป๋องเราครับ กระป๋องก็เหมือนกับสุกี้ร้านอื่นๆนั่นแหละเขาก็ใช้วิธีนับไม้แบบนี้นะครับ ตอนนี้ก็มาถึงช่วงที่ผมเริ่มอิ่มแล้วก็กินไป พอสมควรละ ผักสลับเนื้อตามสไตล์ผมกับน้ำอ้อย เป็นมื้อกลางวันนะครับกำลังดีเลย รอบหน้าผมจะลองมาตอนกลางคืนดูมั่งครับเพราะว่าที่นี่ปิด5 ทุ่มนะครับ นี่ชิมน้ำซุปแล้วผมเป็นน้ำซุปอย่างเดียวนะครับเป็นน้ำซุปกระดูกหมู เพราะมากัน2 คนอีก หม้อหนึ่งจะเป็น น้ำดำครับก็เลยไม่จำเป็นต้องไปแยกเป็น2หม้อเรา แลกกันชิมได้นะครับ ราคาก็แจ้งไปแล้วก็49 บาทกับ59 บาทอันนี้ก็เป็นผัก นี่อันนี้ผักอยู่ในไม้สีเขียว ก็จะ10 บาทนะผัก นี่ ก็อย่าลืมกินผักกันด้วยนะครับระหว่างกินกินเนื้อเยอะๆเอาผักเข้าไปช่วยย่อยด้วยนี่มีให้ดูบรรยากาศเล็กน้อยอันนี้เป็นเนื้อลูกเต๋าอันนี้ผมก็ชอบครับอร่อยดี เอามากินกับน้ำจิ้ม แกล้มกับน้ำอ้อยเข้ากันดีครับ ลองดูนะครับแวะไปนะครับอยู่ในช่วง คลอง 5 ถึงคลอง 6 ลำลูกกานะครับตลาด Kspace ที่จอดรถเยอะแยะเลยถ้าอยากไปนั่งชิลๆกับเพื่อนแนะนำไปกลางวันก็ได้ ไปกลางวันแต่ยังไงเขาก็ปิด5 ทุ่มนั่นแหละ นะครับตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ผม ใกล้จะอิ่มแล้วก็ ขอนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับในสำหรับการมาทัวร์ที่ฮองเฮาสุกี้หม่าล่า รู้สึกจะมีสาขาเดียวด้วยนะไม่มีสาขาอื่นนะครับเพิ่งสังเกตเห็นเหมือนกันเถียงกับคนที่มาด้วยว่าเป็นฮ่องเต้หรือฮองเฮาสรุปเป็นฮองเฮานะครับเขาเขียนชื่อร้านไว้ชัดเจน อาหารก็หลากหลายลองมา create มาดีไซน์เมนูของตัวเองกันดูแต่ส่วนตัวผมเนี่ยครับจบที่น้ำอ้อยนะครับน้ำอ้อย สำหรับในตอนนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย